สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่าเอาวันนี้เรามาพร้อมกับเหรียญ10 บาทที่หลายๆคนนั้นสอบถามเข้ามาหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันขายได้จริงหรือเปล่าเนาะพี่น้องวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา10 บาทปีพ.ศ.นี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญ10 บาท ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ก็ ไปรับข้อมูล ช่องทางการติดต่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนของทางช่องของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเรามารับข้อมูลกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองส่องทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพ.ศ.อาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
และนั่นก็คือช่องทางการติดต่อของทางช่องของเรา และวันนี้ หลายๆคนมีคำถาม นะครับเกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา10 บาทและก็ หลายๆคนสอบถามมาเกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา5 บาท ที่เป็น ชนิด แบบเรือสุพรรณหงส์นะครับ นั่นก็คือของปีพุทธศักราช 2529 ปี 30 และปี 31 นั่นเอง นะครับซึ่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ชนิดราคา5 บาทนั้น ที่เราเห็นกันนะครับก็แบบนี้ นะครับพี่น้อง หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะมันมีราคาไหมมีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับ3 ปีพ.ศ.นี้ก็มีอยู่เพียงแค่2 ปีพ.ศ.ที่ เรายังเห็นอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับอีกปีพ.ศ.หนึ่งคือปีพ.ศ. 2529 นั้น ไม่มีข้อมูลการผลิตแต่อย่างใดไม่มีจำนวนนะครับพี่น้องแต่การซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆการประกาศซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้นก็ถือว่าราคานั้นหนักเอาการอยู่พอได้นะครับคือปี29นะครับส่วนปี31นั้น ซึ่งราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนก็อยู่ราวๆประมาณ35ถึง45บาทเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนปี30ราคาก็เพียง15บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่คือที่พี่น้องสอบถามเข้ามาและก็เหรียญชนิดราคา10บาทปีพ.ศ.นี้ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ก็เป็นถือได้ว่า สวยงามนะครับพี่น้องเหรียญ10บาทปีพ.ศ.นี้ถือว่ายังมีความสวยงามให้เราได้เห็นอยู่ นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่เห็นในสภาพแบบนี้เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนมีเหรียญปีพ.ศ.นี้ แต่สภาพนั้นจะหาที่ยังคงโดดเด่นและสวยงามแบบนี้ก็คงจะยากนะครับถ้าใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ นะครับอยากแบ่งปันให้เราสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับแต่ขออย่างเดียวสภาพนะครับพี่น้องขออย่างเดียวคือสภาพขอให้ชัดเจนนะครับ คงสภาพที่โดดเด่นและสวยงามนั่นเองเนาะไอ้ที่สึกหรอเยอะๆนั้นเราก็คงจะไม่รับนะครับพี่น้องเพราะว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้มีเยอะมากนะครับมีเยอะมากและก็ เรายังเห็นอยู่ใน การซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับการซื้อจับจ่ายใช้สอยตามตลาดนั่นเองนะครับพี่น้องเราก็ยังเห็นเยอะอยู่สำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้เราจะหาในสภาพแบบนี้ค่อนข้างจะยากนั่นเองซึ่ง ผลิตออกมาถึง100ล้านเหรียญนะครับ UNC เขาประเมินที่120บาทนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับปีพ.ศ. 2532 เราจะเห็นได้ในลักษณะคล้ายๆกับเหรียญปีพ.ศ. 2533 และ 31 นะครับพี่น้องเอ๊ะมันเหมือนกันยังไงนะครับเราก็มาดู ซึ่ง ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่โดดเด่นของ3ปีพ.ศ.นี้นะครับก็คือเราจะเห็นได้เป็นขอบ ปกติตรงนี้นะครับตรงนี้นี่จะเป็นขอบของอลูมิเนียมบรอนซ์สีทองแต่เราจะเห็นเป็น ขอบนิกเกิลสีเงินนั่นเองนะครับ นี่คือ3ปีพ.ศ.ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ในปี31ปี32และปี33นั่นเองนะครับพี่น้อง นี่คือความโดดเด่นความสวยงามนะครับถ้าเกิดว่ามีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามเหรียญปีพศนี้ไม่แพ้ใครนะครับในความสวยงามของเขาเนาะถ้าพี่น้องมีในสภาพแบบนี้อยากจะแบ่งปันก็สามารถแบ่งปันกับทางช่องของเรามาได้นะครับพี่น้องราคานั้นก็ตั้งแต่80 บาทลงมานะครับ80 บาทลงมานะครับไม่ใช่ขึ้นนะครับ80 บาทลงเพราะว่าปี32นั้น ผลิตออกมาเยอะนะครับราคาการซื้อขาย แทบไม่มีเลย นะครับ แทบไม่มีเลย นี่คือปี32นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีสภาพ UNC ก็สามารถ ขายให้กับทางช่องของเราได้นะครับในราคา UNC เรายินดีรับนะครับ120 บาทนั่นเอง สำหรับเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2532 นะครับแต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานขอให้สภาพที่ชัดเจนสวยงามนะครับ ลวดลายนั้นคงอยู่ให้เราได้เห็นความสวยงามนะครับพี่น้องแต่ถ้าไอ้ที่สึกเยอะๆสึกหรอเยอะๆนั้นเราก็คง ไม่มีความต้องการนะครับในเหรียญที่ ไม่ได้ติดอันดับความหายากอะไรเลยนะพี่น้องนี่คือเหรียญที่เรานำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนของปีพศนี้นะครับเหรียญแบบปั๊มเคลื่อน หรือว่าเหรียญไส้แตก error coin แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับพี่น้องก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เหรียญที่ผิดปกติทางช่องของเราจะรับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับและก็สภาพเหรียญ UNC เราจะรับพิจารณาเป็นพิเศษ ไม่ว่าปีพศไหนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ปิดพิเศษเลย
ใครเข้ามานะ